สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง หลอนตามสั่งอยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญใน อี พี นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งที่ได้พบเจอมาตอนเขาอายุเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นเอง เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อครั้งตอนที่เขานั้นได้ไปดูดวงกับหมอดูคนหนึ่งที่ในหมู่บ้านเขาครับว่ากันว่าหมอดูคนนี้เนี่ยเขาลือกันประมาณว่าเขาทำนายแม่นมากและอีกอย่างหนึ่งเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงมากครับในจังหวัดณเวลาตอนนั้น การไปดูดวงในครั้งนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นการทำให้เขานั้นเชื่อเลยครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนายที่หมอดูทัก นั้นมันจะเป็นเรื่องจริง ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ เรื่องราวในวันนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งผมขอใช้นามสมมติว่าคุณเจตก็แล้วกัน คุณเจตเนี่ยได้เล่าถึงเรื่องราวประสบการณ์สยองขวัญเมื่อตอนเขาอายุสิบห้าปีครับครั้งนั้นเนี่ยแม่ของเขาได้ข่าวว่ามีหมอดูคนหนึ่งครับที่อยู่อีกหมู่บ้านเขาลือกันว่าหมอดูคนนี้เนี่ยทำนายดวงได้แม่นมาก หมอดูท่านนี้ครับแกมีชื่อว่าหมอเบียด หมอเบียดเนี่ยเป็นหมอดูที่ชื่อดังมากครับในตอนนั้นเรียกได้ว่าคนทั้งจังหวัดเนี่ยจะรู้จักแกดี ตอนนั้นเองเนี่ยแม่ก็อยากจะพาเขาไปดูดวงมากครับ แม่เนี่ยอยากจะพาไปดูเกี่ยวกับเรื่องการเกณฑ์ทหารในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็เรื่องอื่นๆครับ แต่ด้วยความที่ว่าคุณเจตเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ ไม่ค่อยเชื่อคำพูดของหมอดูครับ แม้กระทั่งคำทำนายอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยอีกอย่าง เรื่องพวกนี้ครับเขามองว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต ถ้าเราไม่เป็นคนกำหนดเองแล้วใครจะเป็นคนกำหนดให้ ตอนนั้นเนี่ยแม่ก็คะยั้นคะยอครับอยากจะให้ไปแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทนคำลบเล้าของแม่ได้ครับ วันนั้นเนี่ยก็ต้องตามแม่ไป โดยที่ไปในครั้งนี้ครับ ก็จะมีพ่อมีแม่ แล้วก็คุณเจตแล้วก็น้าอีกสองคนครับที่เดินทางไปด้วยกันในตอนนั้น พอไปถึงเนี่ย ที่นั่นก็เหมือนกับตำหนักหมอดูทั่วๆไปครับ มีรูปปั้นเทพเจ้ามีรูปปั้นเทพนู้นเทพนี้สารพัด ไปถึงเนี่ยเขาก็ให้ไหว้คนที่เขาลือกันว่าเป็นหมอดูนี่แหละครับนั่นก็คือหมอเบียด หมอเบียดเนี่ยก็บอกให้ทุกคนครับ ยกมือพนมไหว้เทพของเขาก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเดินมานั่งตรงที่เขาจะดูดวงให้ พอมาถึงครับหมอเบียดเนี่ยก็ได้เริ่มดูให้กับแม่เขาเป็นคนแรกเลย มาถึงปุ๊บเนี่ยหมอก็ขอเลยครับชื่อวันเดือนปีเกิด หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็ดูให้กับแม่ครับ หมอแกก็บอกว่าแม่เนี่ยเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้นะดวงตกนะช่วงนี้ต้องทำอะไรยังไงนู่นนี่นั่น หลังจากดูแม่เสร็จปุ๊บ คราวนี้ครับ หมอเบียดแกก็ชี้มาทางเขาโดยทันที เรียกเขาว่าไอ้หนุ่มนั่น ลุกขึ้นมามาใกล้ๆ เขาก็ลุกตามที่หมอเบียดแกบอกครับ มาถึงปุ๊บ หมอแกก็ขอดูวันเดือนปีเกิดก่อนเลย หลังจากนั้นเนี่ยหมอแกก็ให้เอามือครับแบให้เขาดู หมอเบียดเนี่ยแกดูลายมือไปได้สักพักหนึ่ง แกก็ทักขึ้นมาครับว่า ไอ้หนุ่มนี่ ดวงตกนะ พ่อกับแม่เขาก็ตกใจครับ ส่วนเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้ตกใจอะไรครับเฉยมากครับกับสิ่งที่หมอดูบอกว่าดวงตกอะไรแบบนี้ หมอเนี่ยก็บอกว่าให้ระวัง ระวังเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ พ่อกับแม่เขาเนี่ยเป็นกังวลมากครับ หลังจากนั้นเนี่ยหมอเบียดแกก็พูดขึ้นมาอีกว่า แต่มันไม่ถึงตายหรอก เจ็บก็แค่เจ็บหนัก แล้วแม่ก็ถามครับว่าแล้วเรื่องการเกณฑ์ทหารนะคะหมอเบียดจะเป็นยังไงบ้างลูกฉันจะได้เป็นทหารไหมอะไรยังไง หมอเบียดก็บอกว่าไอ้หนุ่มนี่เนี่ยมันไม่ใช่ทหาร มันไม่มีทางติดทหารหรอก ถึงเขาเองจะไม่เชื่อเรื่องหมอดูแต่หมอเบียดพูดมาแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เขานั้นชื่นใจอยู่เหมือนกัน เพราะใจลึกๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นทหารครับ หลังจากที่ดูดวงอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ต้องจ่ายค่าครูครับ ค่าครูในการดูดวงในครั้งนี้ก็ประมาณเก้าสิบเก้าบาท หลังจากนั้นเนี่ยก็พากันเดินทางกลับบ้านกันไป ซึ่งหลังจากที่ดูดวงในวันนั้นเสร็จครับ แม่เนี่ยสั่งเอาไว้เลยว่าสงกรานต์ปีนี้ ห้ามขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวโดยเด็ดขาด เขาเองก็ทำตามครับเพื่อให้พ่อกับแม่สบายใจ สรุปว่าสงกรานต์ในปีนั้นครับทั้งสามวัน เขาเนี่ยได้ไปเที่ยวกับเพื่อนกันโดยการนั่งรถกระบะไป ไปในครั้งนี้เนี่ยก็ไปกับพ่อด้วยนะครับเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่ยอมพ่อไม่ยอมให้เขานั้นเดินทางด้วยตัวเองเลย แต่สามวันที่ผ่านมาในวันสงกรานต์นี้ ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือมีเรื่องราวอะไรหลอนๆเนี่ยเกิดขึ้นเลย แต่หลังจากนั้นนี่แหละครับ เรื่องราวสยองขวัญเรื่องราวหลอนๆเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากวันสงกรานต์ครับ พอผ่านไปสามวันนั่นก็คือวันสงกรานต์ผ่านไปแล้ววันถัดมานี่แหละครับวันแรกหลังจากเทศกาลสงกรานต์ผ่านไป วันนั้นเนี่ยพ่อกับแม่เขาไม่อยู่บ้านครับ ทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่บ้านคนเดียว เริ่มรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เลยคิดในใจครับว่าจะออกไปข้างนอกสักหน่อย กะว่าจะขับรถไปชวนไอ้น็อตแล้วก็ไอ้ลอด ว่าจะชวนกันไปขับรถเล่นกันครับ โดยที่เขานั้นเป็นคนขับคนเดียวไอ้น็อตกับไอ้ลอดเนี่ยมันขึ้นคันเดียวกันครับ ตอนนั้นเนี่ยขี่กันไปสองคันคันแรกก็คือคุณเจตเนี่ยเป็นคนขับส่วนคันที่สองนั้นไอ้น็อตมันขี่ไอ้ลอดมันซ้อนอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็ขี่กันไปได้สักพักหนึ่งครับ จนไปเจอสระน้ำ สระน้ำตรงนี้เนี่ยมันเป็นสระน้ำที่กว้างครับ ออกแนวจะเป็นบึงซะมากกว่า พวกเขาเองก็จอดกันเล่นน้ำ ในขณะที่กำลังเล่นน้ำอยู่นี้ ความรู้สึกเขานั้น เหมือนมีใครมายืนมองอยู่บนฝั่งตลอดเวลา ตอนนั้นที่เล่นไปอยู่เนี่ยก็มีความรู้สึกกังวลครับ กังวลแปลกๆแต่พอหันไปตรงบนฝั่งทีไรตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีใครยืน มีเพียงแค่มอเตอร์ไซค์สองคันที่พวกเขานั้นจอดเอาไว้ริมฝั่ง ระหว่างที่เล่นไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็เห็นครับว่า มันมีงูตัวใหญ่เลื้อยลงมาจากบนฝั่ง ค่อยๆเลื้อยลงมาในยังแอ่งน้ำที่พวกเขากำลังเล่นอยู่ ตัวเขาเองเลยตะโกนไปครับว่าเฮ้ยงูงูไอ้น็อตไอ้น็อตงู ไอ้น็อตกับไอ้ลอดเนี่ยมันก็ตกใจกันครับมันก็หันไป ก็เห็นครับว่าเป็นงูจริงๆครับตัวใหญ่มาก หลังจากนั้นครับทั้งสามคนเนี่ยก็พากันตะเกียกตะกายขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบึงน้ำออกจากสระน้ำในตอนนั้นแต่ด้วยความที่ว่าไอ้สองคนนี้ครับมันชักช้าไอ้น็อตไก่ลอดเนี่ยมันมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ เขาเองเนี่ยด้วยความที่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นั้นสตาร์ทไวกว่าก็รีบใส่เกียร์แล้วก็บิดหนีสองคนนี้ออกมาครับบิดมาได้สักพักหนึ่งระยะทางค่อนข้างที่จะไกลครับไอ้สองคนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ออกมาจากตรงบึงนั้นสักทีจนเขาเนี่ยขี่มาได้เจอกับศาลพระภูมิศาลหนึ่งครับเป็นศาลเก่าๆก็จอดรอมันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับ เพราะไม่รู้ว่ามันจะออกมาตอนไหนทำไมพวกมันถึงมาช้ากันได้ขนาดนี้ รอแล้วรอเล่าครับมันก็ยังไม่มาสักที ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยจอดรถอยู่ตรงศาลนี้แล้วก็ลงไปดูตรงรอบๆศาลครับ ในระหว่างที่กำลังเดินลงไปดูนั้นเขามีความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังยืนมองเขาอยู่จริงๆมองซ้ายมองขวาก็ไม่ได้เจออะไร ในระหว่างที่กำลังยืนดูใกล้ๆกับศาลนี้ครับ เขาก็ได้เห็นครับว่าศาลนี้เนี่ย มันเป็นศาลเพียงตาเก่าๆข้างในเนี่ยเหมือนกับจะมีรูปปั้นตายายแล้วก็มีรูปปั้นพวกนางรำศาลนี้เนี่ยน่าจะไม่มีใครมาดูแลหรือมาถวายเครื่องเซ่นได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ก็ในระหว่างที่กำลังยืนรอไอ้น็อตกับไอ้ลอดนี่เนี่ยก็เดินวนไปวนมาอยู่งี้นี่แหละครับ ในระหว่างที่ยืนอยู่ก็คิดในใจครับว่าสองคนนั้นเมื่อไหร่มันจะมาสักที ตอนนั้นตัดสินใจว่าจะขี่รถกลับไปดูพวกมันครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตายร้ายดีอะไรยังไง พอในจังหวะที่กำลังจะขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ เขานั้นเนี่ยเหมือนกับโดนแมลงครับน่าจะเป็นแมลงมีพิษเนี่ย กัดเข้าที่ต้นคอ ตอนนั้นคือเจ็บมากครับเจ็บแบบทุรนทุรายอาการคล้ายกับผึ้งต่อยแล้วมันฝังเหล็กในเอาไว้ ในจังหวะนั้นเนี่ยไอ้น็อตไก่รอดมันขี่มาพอดีครับก็ได้เห็นครับว่าเขาเนี่ยนั่งทุรนทุรายจับคอตัวเอง น็อตกับรอดเนี่ยมันก็ถามว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรเขาเองก็บอกน็อตกับรอดไปครับว่าเฮ้ยมึงกูโดนอะไรไม่รู้ต่อยว่ะแม่งโคตรเจ็บเลยไปไปกลับบ้านกันดีกว่าวะ หลังจากนั้นครับทั้งสามคนเนี่ยก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยกลับไปยังบ้านกัน เพราะในระหว่างทางที่กำลังขี่กันไปได้สักพักหนึ่งครับ ตัวของเขาเองเนี่ยเริ่มแดงครับเริ่มแดงแบบผิดปกติไม่รู้ว่าเกิดจากอาการที่โดนแมลงอะไรเนี่ยกัดเข้าที่ต้นคอหรือเปล่า ตอนนั้นเนี่ยเขาก็พยายามส่องกระจกดูตัวเองครับ ส่องดูเนี่ยก็พบความผิดปกติอย่างหนึ่งคือ ใบหน้าของเขาเนี่ยเริ่มแดงตาก็เริ่มแดงครับตอนนั้นตกใจมาก เลยรีบบิดมอเตอร์ไซค์กะจะไปถึงบ้านให้ไวครับ น็อตไก่รอดเนี่ยมันก็งงอีกแล้วครั้งนี้เนี่ยเขาบิดมอเตอร์ไซค์หนีทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกครับตกใจที่ตัวเองเนี่ยหน้าแดงตาแดงด้วยในระหว่างที่ขี่ไปก็มองกระจกไป จนลืมไปเลยครับว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันเป็นทางโค้งที่จะต้องเลี้ยวเขาเองแล้วก็ขี่ไปมองกระจกไปจนเกือบจะหลุดโค้งแล้วครับรีบหักแฮนด์เนี่ยหลบได้ทัน นี่เป็นครั้งแรกครับที่เขานั้นเกือบจะแหกโค้งตกลงไปตรงท้องนา พอหักโค้งมาได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ชะลอความเร็วไอ้น็อตไก่รอดมันก็ขี่ตามมาทันครับมันก็ถามว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรทำไมมึงไม่เลี้ยววะ เขาเองก็บอกว่าเขากังวลมากครับไม่รู้เป็นอะไรก็หันหน้าไปให้น็อตไก่รอดดูทั้งสองคนก็ตกใจครับสีหน้าแววตาของเขาเนี่ยแดงกล่ำราวกับเลือดเนี่ยฝาดไปทั่วใบหน้า ตอนนั้นเนี่ยสองคนนี้มันก็บอกว่าเฮ้ยมึงจอดเลยมึงจอดตรงข้างหน้าเลยตรงบ้านใครก็ไม่รู้มึงจอดเลย เขาเองเลยตัดสินใจครับเลี้ยวรถเพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านครับที่เขาบ้านอยู่ในละแวกนั้นแต่ปรากฏว่าพอไปถึงครับ ไม่มีใครสักคนเลยที่ช่วยเขาได้ ทุกคนที่ออกมาจากบ้านเนี่ยก็มายืนดูเขาครับมายืนดูเฉยๆเลยแล้วก็ถามเขาว่ามาจากบ้านไหนกัน ก็ไม่มีใครช่วยครับไม่มีใครบอกว่าเอายาไหมเอาอะไรยังไงปรากฏว่าเขาเองก็ตกใจหนักกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าแทนที่ว่าชาวบ้านที่ออกมาเนี่ยจะช่วยเขาไม่มีใครช่วยเขาได้สักคนเลย ต่างคนต่างเดินออกมาดูแล้วก็เดินหายกลับไป เขาเองเนี่ยเห็นท่าจะไม่ดีแล้วครับก็เลยรีบขึ้นรถแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีสองคนนั้นอีกรอบหนึ่งครับเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้เนี่ยเขาบิดเร็วกว่าเดิมครับเพราะกะว่าจะไปให้ถึงบ้านไวๆไอ้น็อตไก่รอดเนี่ยมันก็รีบขี่ตามเข้ามาครับในระหว่างทางเนี่ยทั้งสองคนก็ตะโกนเรียกชื่อเขาตลอดเวลาแต่เขานั้นเนี่ยทำเป็นไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นครับเพราะว่าตอนนี้ความรู้สึกแปลกๆมันเริ่มเกิดขึ้นมาตัวเขาเนี่ยเริ่มร้อนเหมือนมีใครเอาไฟมาเผาตัวเขาเลยครับเขาคิดในใจอย่างเดียวเลยครับว่าอยากจะให้ถึงบ้านโดยเร็วที่สุดก็รีบบิดต่อไปครับยิ่งบิดไปเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น ในระหว่างที่กำลังขี่ไปนี้ครับ เขานั้นเริ่มมองไม่เห็นทางทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มมืดเหมือนมีใครเอาอะไรมาปิดตาเขาไว้ ตอนนั้นตกใจมากครับแต่ยังขับรถอยู่ ขับทั้งนั้นที่มองอะไรไม่เห็นนั่นแหละครับ สักพักหนึ่ง ดันไปตกหลุมบนถนนครับแล้วรถเนี่ยก็ล้มตอนนั้นนี่คือมองอะไรไม่เห็นเลยครับความรู้สึกเดียวที่รับรู้ได้คือรถเนี่ยล้มแล้วตัวเขาเนี่ยก็กลิ้งครับหลังเนี่ยกำลังขูดไปกับท้องถนนขูดลากไปไกลพอสมควรสักพักหนึ่งก็หยุดครับ พอหลังจากที่ตัวเขาเนี่ยหยุดบนถนน เขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมามอง สิ่งที่ได้เห็นคือ ร่างของเขานี่แหละครับ นอนอยู่กลางถนนกระเด็นออกมาไกลห่างจากมอเตอร์ไซค์ที่ล้มประมาณห้าเมตร เขาก็ค่อยๆลุกขึ้นเพื่อที่จะเดินไปที่รถของตัวเอง หลังจากนั้นเนี่ยพอเดินไปก็กระเพกไปครับสุดท้ายเดินไม่ไหวเขาเนี่ยไปทรุดอยู่ตรงข้างรถมอเตอร์ไซค์ตัวเอง ตอนนั้นคิดในใจครับว่าตายแน่ๆยังไงก็ตายแน่ๆเจ็บไปหมดทั่วร่างกายเลยเสื้อผ้าเนี่ยขาดกระจุยกระจาย ตอนนั้นเนี่ยนึกถึงสิ่งที่พ่อกับแม่บอกมาตลอดเลยครับที่บอกว่าอย่าขี่มอเตอร์ไซค์นะลูกมันอันตรายหมอดูก็ทักด้วยว่าห้ามขี่มอเตอร์ไซค์ หลังจากนั้นครับเขาเองเนี่ยก็นั่งร้องไห้ร้องฟูมฟายอยู่ตรงข้างมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นเลยครับแล้วในระหว่างที่เขากำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างมอเตอร์ไซค์นี้ มันก็มีความรู้สึกเหมือนกับจะมีมือมือหนึ่งครับ มาพยุงให้ตัวเขานั้นลุกขึ้นเขาเองเนี่ยพอได้หันไปมองครับด้านหลังของเขา เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทยสีฟ้าๆมาพยุงตัวเขาขึ้นจากกลางถนนครับค่อยๆอุ้มตัวเขาจากข้างรถมอเตอร์ไซค์ไปนั่งอยู่ตรงข้างถนน แล้วหลังจากนั้นครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขา เธอค่อยๆเดินหายไปด้านหลังของเขาครับแล้วก็หายเข้าไปในป่า ตอนนั้นเนี่ยไอ้น็อตไก่รอดครับมันขี่มาเจอเขาพอดี ทั้งสองคนเนี่ยมันตกใจมากครับเพราะภาพที่ทั้งสองคนนี้มันเห็นคือรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยเละเทะเลยครับกระจายกระจายอยู่ตรงกลางถนนร่างของเขาเนี่ยนั่งอยู่ตรงขอบถนนครับตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นหญ้าที่ขึ้นตามริมถนนไอ้น็อตไก่รอดเนี่ยมันก็รีบพาตัวเขานะครับซ้อนขึ้นท้ายไอ้รอดเนี่ยมันลงไปขยับมอเตอร์ไซค์ครับให้ไปจอดไว้ตรงข้างถนนกะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปถึงบ้านเนี่ยค่อยให้ผู้ใหญ่ครับพามาเอารถมันไป เขาเองเนี่ยก็นั่งตรงกลางไอ้น็อตเป็นคนขับไอ้รอดมานั่งประกบท้ายทั้งสามคนเนี่ยพากันขับรถมอเตอร์ไซค์กลับไปยังบ้านครับพอกลับมาถึงบ้านในตอนนั้นเนี่ยก็ได้เห็นครับว่าพ่อกับแม่เนี่ยกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่พ่อกับแม่ถึงกับวางช้อนข้าวเลยครับแล้วก็รีบวิ่งมาหาเขาทันที พอมาถึงครับพ่อบอกว่าอาการเนี่ยหนักรีบเลยดีกว่ารีบไปส่งโรงพยาบาลกันพ่อเนี่ยก็อุ้มร่างของเขาครับขึ้นรถกระบะแล้วก็ขี่ไปยังโรงพยาบาล พอไปถึงที่โรงพยาบาลครับตอนนั้นเนี่ยคืออาการค่อนข้างที่จะหนักหมอได้เอ็กซเรย์ดูครับมีอาการคือเลือดคั่งในสมองหมอก็รีบทำการย้ายเขาเนี่ยเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อเตรียมทำการผ่าตัด หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ในโรงพยาบาลหลายวันเลยแหละครับจนกระทั่งเขาเนี่ยฟื้นขึ้นมา พอฟื้นขึ้นมาครับก็เห็นหน้าแม่คนแรกเลย แม่เนี่ยนั่งเฝ้าเขาส่วนพ่อเนี่ยออกไปหาอะไรกินอยู่ครับในวันนั้นหลังจากนั้นเนี่ยหมอก็เข้ามาครับถามถึงอาการอะไรต่างๆเขาเองเนี่ยก็บอกหมอเขาว่าตอนนี้ผมก็ปกติดีแล้วครับเริ่มที่จะรับรู้อะไรได้แล้วหมอบอกว่าโชคดีมากนะที่อาการในครั้งนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นโคม่ามากเพราะถ้าหนักกว่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าชายนิทราได้อาการเขาเนี่ยถือว่าฟื้นตัวไวดีเหมือนกันร่างกายตอบสนองได้ดี หมอก็บอกเขาว่าพักอีกสักหน่อยนะเดี๋ยวค่อยกลับบ้านหลังจากที่อยู่โรงพยาบาลนี้จนรักษาตัวดีแล้วครับจนครบกำหนดที่หมอให้กลับบ้าน พอกลับไปถึงบ้านครับหมอก็บอกว่าให้มาล้างแผลตามกำหนดเรื่อยๆนะเพราะมันยังคงมีแผลที่เป็นแผลเรื้อรังครับเนื่องจากอาการที่เขานั้นเนี่ยร่างสไลด์มากับท้องถนนหลังเขาเนี่ยแผลเวอะหวะเต็มไปหมด พอกลับมาถึงบ้านครับก็มาเล่าให้พ่อกับแม่ฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้น็อตเนี่ยมันก็มาเยี่ยมที่บ้านครับมาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดที่เขานั้นเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง แล้วน็อตเนี่ยมันได้ฟังมันก็ขนลุกซู่เลยครับไอ้น็อตมันเล่าให้ฟังว่าตอนที่ขี่มาเนี่ยมันพยายามตะโกนเรียกชื่อเขาครับว่าไอ้เจดไอ้เจดหยุดก่อนไอ้เจดมึงจะรีบไปไหนมึงจะรีบไปไหน สาเหตุที่น็อตเนี่ยตะโกนเรียกชื่อเขาตลอดทางเนี่ยเพราะว่า น็อตครับ มันเห็นว่าในระหว่างที่เขากำลังขี่รถมาเนี่ย มันมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ นั่งซ้อนท้ายเขามาในตอนนั้นผู้หญิงคนนั้นที่เขาเห็นนี่คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับใส่ชุดคลุมสีดำนั่งซ้อนท้ายเขามา น็อตมันก็พยายามเรียกครับเรียกเท่าไหร่เขาเองก็ไม่สนใจแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมเนี่ยยิ่งเรียกตัวของคุณเจเนี่ยยิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ยิ่งบิดหนีไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้น็อตเนี่ยมันก็ขี่ตามครับในระหว่างที่มันกำลังขี่ตามนี้ผู้หญิงคนที่นั่งซ้อนท้ายคุณเจตนี้ครับเธอเนี่ยค่อยๆหันหน้ามาหันมาทางที่มอเตอร์ไซค์ของคุณน็อตแล้วก็คุณลอดเนี่ยขับตามมาผู้หญิงคนนี้ค่อยๆยกมือขึ้นมาครับชูหนึ่งนิ้วแล้วก็นิ้วเนี่ยประกบไปยังปากของเธอเหมือนกับจะเป็นการบอกว่าให้เขานั้นเงียบปากเอาไว้หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทำสัญลักษณ์แบบนี้เสร็จปุ๊บ ผู้หญิงคนนี้ค่อยๆเอามือลงแล้วก็หันหน้าไปทางที่คุณเจตนั้นกำลังขี่เธอค่อยๆเอามือทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วเอามือปิดตาคุณเจตเอาไว้ในระหว่างที่เขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ครับภาพที่เห็นคือคุณน็อตบอกว่ามันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปรับผู้หญิงคนนี้มาในตอนไหนคุณน็อตก็ยิ่งบิดคันเร่งไปครับแล้วก็ยิ่งตะโกนไอ้เจดไอ้เจดไอ้เจด แต่คุณเจตเนี่ยไม่สนครับรีบบิดหนีจนสุดท้ายนี่แหละครับคุณเจตเนี่ย ตกหลุมครับหลุมตรงนั้นมันเป็นหลุมที่ถนนเนี่ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นทางที่เทศบาลเนี่ยมีแผนกำลังจะมาซ่อมแซมครับแต่คุณเจตนั้นดันไปตกหลุมซะก่อน คุณเจตเนี่ยพอได้ฟังเรื่องราวนี้ครับว่าที่เพื่อนบอกว่ามันมีผู้หญิงเนี่ยนั่งปิดตา เขาเองเนี่ยถึงกับขนลุกเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาเล่าให้เพื่อนฟังกับพ่อฟังเนี่ยมันก็คืออาการที่เขานั้นขี่มาอยู่ดีๆแล้วเหมือนกับว่าโลกทั้งใบเนี่ยมันค่อยๆมืดมนสาเหตุที่มันมืดมนก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นี่แหละครับเอามือไปปิดตาเขาอยู่ส่วนเรื่องที่เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ใส่ชุดไทยสีฟ้าเนี่ยที่มาพยุงร่างเขาออกจากตรงกลางถนนไปอยู่ตรงริมถนนนะพ่อกับแม่เนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็นพวกแม่ย่านางของรถที่ออกมาช่วยพยุงตัวเขาไว้ให้มานั่งหลบตรงข้างทาง ตอนนั้นเนี่ยทำให้เขานะครับนึกถึงคำทำนายของหมอเบียดขึ้นมาทันทีเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นกับรถมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยครับกับสิ่งที่หมอดูคนนี้ได้พูดเอาไว้จากเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องคำทำนายเกี่ยวกับหมอดูตอนนี้เชื่อแล้วครับว่าสิ่งที่หมอดูพูดนั้นมันจะเป็นจริง และยังมีอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งครับที่หมอเบียดคนนี้ได้พูดกับเขาเอาไว้ครับว่า ถึงยังไงแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นทหารได้เพราะว่าดวงเขานั้นไม่เหมาะกับการเป็นทหาร จนกระทั่งเรื่องราวที่ผ่านมาจากอายุสิบห้าครับจนกระทั่งเขาอายุยี่สิบสองปีเข้าสู่ที่จะสามารถเกณฑ์ทหารได้ เขาเนี่ยได้ตัดสินใจครับที่จะไม่สมัครเกณฑ์ทหารและในช่วงตอนเรียนมัธยมเนี่ยก็ไม่เรียนรอดอด้วยครับเพราะมั่นใจว่าคำทำนายของหมอเบียดเนี่ยน่าจะเป็นจริงเพราะว่าหมอเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเขาจึงวัดดวงไปเลยครับ และผลสุดท้ายคือในวันที่เขาเข้าเกณฑ์ทหารครับ เขาเนี่ยต้องจับใบดำใบแดงพอถึงคิวที่เขาต้องจับครับปรากฏว่าตอนในระหว่างที่กำลังล้วงมือเข้าไป เขาเองเนี่ยก็คนอยู่ในไหนั้นครับคนคนคนไปแล้วก็ตัดสินใจว่าจะหยิบใบนี้แหละขึ้นมาหยิบมาโดยที่ไม่คิดว่าจะเป็นใบดำหรือใบแดงในใจตอนนั้นคิดว่าถ้าเป็นทหารเนี่ยก็เป็นครับได้ใบแดงก็เป็นทหารไปไม่เป็นไรแต่ปรากฏว่าพอทหารประกาศครับ เขาได้ใบดำ เขาเองเนี่ยถึงกับดีใจเลยครับไม่คิดว่าคำทำนายของหมอเบียดเนี่ยจะเป็นจริงเขาเองนั้นก็ไม่ได้รับใช้ชาติแล้วก็ไม่ได้เป็นทหารตามที่หมอเบียดนั้นบอกปัจจุบันนี้นะครับคุณเจตบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันครับว่าหมอเบียดเนี่ยได้ไปอยู่ที่ไหนแล้วหรือไม่แน่ใจว่าหมอเบียดเนี่ยอาจจะเสียชีวิตแล้วหรือเปล่าหากใครเคยดูดวงกับหมอเบียดหรือรู้จักครับว่าหมอเบียดอยู่ที่ไหนเนี่ยผมแนะนำนะครับเพื่อนๆครับที่รู้จักเนี่ยรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับเพื่อที่ว่าใครหลายคนที่ชื่นชอบในการดูดวงทำนายอนาคตเนี่ย อาจจะไปขอความช่วยเหลือจากหมอเบียดได้ถูกต้องครับยังไงแล้วนะครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเพราะเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนายอะไรแบบนี้นะครับมันมีหลายปรากฏการณ์หลายเหตุการณ์มากๆบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะดูดวงกับหมอดูคนไหนเท่าไหร่เพราะผมเนี่ยเชื่อว่าการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ยมันจะส่งผลต่อในอนาคตครับถ้าเราทำดีตั้งแต่ปัจจุบันในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องเกิดสิ่งดีๆอย่างแน่นอนไม่มีใครที่ทำดีแล้วไม่ได้ดีหรอกครับมีแต่คนที่ทำชั่วแล้วไม่ได้ดีสำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไปถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับใครมีเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆสามารถส่งมาได้ที่ Facebook Fanpage nuenglc ผมยังรออ่านเรื่องราวสยองขวัญของทุกคนอยู่สำหรับในค่ำคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีแล้วครับใครที่โดนหมอดูทักเรื่องอุบัติเหตุเรื่องร้ายๆก็ขอให้เชื่อเถอะครับมันอาจจะเป็นจริงก็ได้สวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.